เดช
ท่านแดง
อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ท่านกิติเดช
ท่านแดง
ท่านกิติเดช
ท่านโดมลองดูสิ
อาจจะอยู่แถวๆนี้แหละเพราะว่า ทหาร ของเรามันกระจัดกระจายแถวๆนี้กันอยู่
ทุกคนอาจจะกำลังหาที่หลบซ่อนเราต้องหาดีๆ ต้องเรียกมันดังเพราะว่าทุกคนต้องแอบด้วยความหวาดกลัวอย่างแน่เลย
ใช่ ท่านกิติเดช
ท่านแดง
พวกเรามาช่วยแล้วท่านอยู่ไหน
โอ้
เอาท่านตุ๋ยฉันไป
อยู่ที่ไหนกันเนี่ยท่านกิติเดช
นั่นนั่น
ท่านกิติเดช
ท่านโดมท่านโดมได้ยินเสียงใครไหม
ได้ยินเสียงแล้ว
ท่านช่วยข้าด้วยท่านช่วยข้าด้วยข้าอยู่ทางนี้
ใครนั่น
อยู่ไหน
ด้วย
ท่านกิติเดช
ท่านโดม
อยู่
ข้าจำเสียงได้ท่านกิติเดช
เสียงอยู่ไหนท่านตุ๋ย
ช่วยข้าด้วย
อยู่บนนั้นไง
ข้าอยู่ทางนี้
อ๋อ
ท่านลงมาได้แล้ว
เดี๋ยวข้าจะขึ้นไป ลงมาเลยนี่พวกเราเอง
โอ้ข้าข้าได้ยินไม่ค่อยชัดเลยท่านว่าไงนะ
ท่านลงมาได้แล้ว
นี่พวกเราเอง
โอ้ได้ขอรับได้ขอรับ
ข้างล่างปลอดภัย
ลงมาเลย
ขอบคุณขอรับที่มาช่วยกับผมครับ
ข้างล่างปลอดภัย
ขอรับ
ข้างล่างปลอดภัยลงมาเลย
ขอรับขอรับ
เราก็กำลังหาท่านแดงอยู่เหมือนกัน ระหว่างท่านลงมาท่านลองดูซิท่านอยู่ที่สูงท่านพอเห็นท่านแดงไหม
อ่าตอนนี้ท่านแดง
ท่านเห็นบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นท่านก็ลงมาก่อนก็ได้
ข้าไม่เห็นเลยขอรับ
ลงมาก่อนเดี๋ยวเรามาช่วยตามหาท่านแดงกัน
ขอรับ
ลงมาก่อนลงมาก่อนระวัง ระวังนะท่าน
ขอรับ
ค่อยๆลงนะ หน้าผามันชัน
ไม่ต้องรีบปลอดภัยแล้ว ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจะได้ออกตามหาคนอื่นกันต่ออ่าค่อยๆท่าน โอ้
โอ้ยท่านกิติเดชโอ้
ย
ขอรับ
ดีใจเหลือเกิน
โอ้ยเจอท่าน
ท่าน โอ้นี่มันท่านแม่ทัพแดงกับท่านแม่ทัพตุยเลย
ใช
ขอบ่คุณขอรับที่มาช่วยกับผมขอบคุณ
โอ้
ดีใจดีใจดีใจ
มากมากขอรับ
อ่ารอดตายแล้วท่าน
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้กับผมดีใจมากๆเลย
คิดว่าจะไม่ได้เจอกันแล้วเอาอย่างนี้
ได้กินอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ยังเลยขอรับพวกมันเอาต้นเสบียงของกับผมไปหมดสิ้นเลยขอรับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาไป ที่ชุมนุมคนเดี๋ยวไปเฝ้าพญาธรรมกัน
เรารวบรวมกันไว้แล้ว อ่านะอ่าเดี๋ยวเราไปตามหาท่านแดง
ได้ขอรับ
ไปตามหาท่านแดงกันต่อเถอะ
กันด้วย อ่าไปกันไปกัน
ขอรับ
ไปกัน
ท่านแดง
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 ท่านแดง ท่านอยู่ไหนนะ
ท่านแอบอยู่หรือเปล่าได้ยินเสียงข้าไหม
พวกเรามาช่วยแล้ว
ไม่
ปลอดภัยแล้วถ้าแอบอยู่ออกมา
ท่านแดงท่านอยู่ไหนออกมาได้แล้ว
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วท่านออกมาเถิด
มีใครรอดชีวิตอยู่บ้างออกมาเถอะพวกเรามาช่วยแล้ว
พวกเรามาช่วยแล้ว
พวกเรามาช่วยแล้ว
ท่านพญาทำให้พวกเราออกตามหาทุกคน
เสียงใครอ่ะ
เฮ้ยเสียงใคร
เสียงพวกเราเอง
เสียงท่านโดมหรือไม่
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงแดงเสียงท่านแดง
เสียงท่านโดม
เสียง
เสียง
ใช่ไหม
เสียง
ท่านแดง
เจ้าคะ
ท่านแดง
ใช่
อู้ท่าน
เรากับท่านตุ๋ยท่านกิตติดีไอ้ท่านแดงเราเจอท่านแล้วดีใจ
โอ้
โอ้
จริงเอ้ย
ดีใจ
ข้าดีใจเหลือเกินที่ได้พบท่านทั้งสาม
เป็นไงบ้าง
โอ้โห
หลบอย่าบังกล้องหลบอย่าบังกล้อง
นี่ นี่
โอ้ยท่านแดง
เป็นอย่างไรบ้าง
ข้ากลัวเหลือเกิน
เป็นไงบ้าง ไม่ต้องกลัวตอนนี้เรา
ข้ากลัวเหลือเกินเจ้าค่ะ
รวบรวมทหาร ตั้งเยอะแล้ว
ท่านพญาธรรมเมตตามากท่านให้พวกเราออกตามหาและรวบรวมทุกคน
โอ้ขอบคุณท่านพญาธรรมเจ้าค่ะ
ตอนนี้เราก็ตามหาท่านจนเจออีกคนหนึ่งแล้ว